มานะวันนี้เรามารีวิวในส่วนของตัว AirPods Max ข้างนี้เป็นข้างซ้ายนะครับ ทำไม AirPods Max หน้าตาเป็นงี้อ่าไม่หรอกเราแกะแล้วนะครับ บอกถึงปัญหากันว่ารีวิวอุปกรณ์ว่ามันเป็นยังไงข้างในนะครับ ไม่ต้องพูดถึงเรื่องเสียงนะครับ เสียงดีอยู่แล้ว ระบบ center ดีมาก ระบบการ connect ทุกอย่างดีหมด แบตเตอรี่ทนใช้ง่ายใช้ดี แต่ราคาก็อืมก็ถึงรู้กัน รีวิวในส่วนของตัวข้างซ้ายนะครับตอนนี้เรายังไม่ได้แกะตัวนี้เป็น L คือหูซ้าย ขวาอยู่นี่เราได้ทำการแกะในส่วนของลำโพง ข้างขวาลำโพง R ออกมาแล้ว อาการคือมันเชื่อมต่อไม่ได้ ชาร์จแล้วเชื่อมต่อ Connect ไม่ได้ แบตเตอรี่เสียไหมหน้าตาแบตเตอรี่นะครับ หน้าตาแบตเตอรี่เป็นอย่างนี้ เขาจะมี สอง ก้อน มี สอง ก้อนซึ่งพ่วงกันต่อ หนึ่ง ข้างก็คือข้างขวา เขาจะยัดไว้ข้างใน แล้วก็ถอดออกเพื่อเช็คไฟกับแบตเตอรี่เนี่ยเสียหรือเปล่า ไม่ปกติดีเสื่อมนิดหน่อยแต่ยังมีไฟสามารถ control ได้อยู่ ถ้าตัวบอร์ดมีปัญหา นี่เราให้ดูนะครับ ตัวบอร์ดเขาหน้าตาเป็นงี้เองนะอยู่ด้านใน ซึ่งค่อนข้างที่จะเล็กกระชับนะครับ ตัวนี้เป็นปุ่ม volume เสียงพร้อมกับปุ่มตัวปิดเปิดหรือ reset นะครับ reset ได้ทั้งคู่หรือ reset ข้างเดียวนะแล้วก็ตัวรองมีโฟมกับชุดลำโพง ตัวนี้เป็นที่รองหูนะครับ ซึ่งนิ่มมาก ถอดได้เป็นแม่เหล็กดูดแบบนี้นะครับ อืม ไม่หลุด อ่า ตัวนี้เป็นแม่เหล็กนะครับ อ่อนๆ เพื่อดูดตอนเราใส่เข้าไป soft เขาจะ soft หูเรามาก ซึ่งข้างนอกเราจะไม่ได้ยินอะไรเลย ตัวนี้ที่มีปัญหาก็มีปัญหาในส่วนของตัวบอร์ดชุด Connect นั่นเอง บอร์ดชุด Connect มีปัญหา ตัวลำโพงไม่ได้เสีย ตัวแบตเตอรี่ก็ไม่ได้เสีย มีปัญหาที่ชุดบอร์ด ระบบชาร์จก็ปกติไม่มีปัญหาอะไร มีแค่ชุดบอร์ดชุด Connect อย่างเดียว ไป เดี๋ยวเราไปแก้ไขในส่วนของตัวบอร์ดหูฟัง แล้วเดี๋ยวจะมาประกอบแล้วก็ test กันว่าใช้งานดีเหมือนเดิมหรือเปล่านะไป ตัวนี้หลังจากที่เราได้ทำการซ่อมเรียบร้อย จะ Connect ใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมหรือเปล่า อันนี้เป็นการรีวิวบอร์ดที่ซ่อมแล้วนะครับนี่หน้าตาก็จะประมาณนี้ ตัวนี้เป็นบอร์ดข้างขวานะครับ หรือข้าง R นั่นเองนะก็จะเป็นบอร์ดตรงรุ่นของเขาอยู่แล้ว เป็นอันที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเจ้าตัว AirPods Max นะครับนะกดเชื่อมต่อเลย วิธีก็คือต้องกด reset นะครับ ที่ปุ่มนี้ค้างไว้ โอเค แล้วก็รอเขา detect แค่นั้นเองก็เป็นอันเสร็จสิ้นนี่วิธี Connect ของตัวเจ้า AirPods Max อ่าเรียบร้อยชาร์จเต็มแล้ว เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์โอเค อันนี้ Connect กับที่ร้านนะครับ เป็นเครื่องของทางร้านก็จะขึ้นชื่อเป็นของทางร้าน อันนี้ลูกค้าสามารถไปเปลี่ยนชื่อตัวเองได้เลยครับผมอ่าระบบชาร์จชาร์จให้เต็มแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ